อ่าสวัสดีครับวันนี้จะพบเอ่อมาพบกับพวกเรา TNP Review นะฮะ ในส่วนของขิงอยากบวกนะฮะ จะกลับมาในธีมแวนการ์ดนะครับ เป็นแวนการ์ดพรีเมียม ที่มี deck ในไซทิกเกอร์วีไหม
ใส่ทั้งคู่
ไม่ไม่
เอ้ย พี่โอไม่ใส่เหรอ่ะ
เออมามา
อ่างั้นมีแค่เมสอานะฮะ แต่ก็เป็นพรีเมียมแหละเพราะ G ของใน
ใส่ไทยเขาบอก
แวนเอ่อในไทยจะไม่มีนะครับ ก็จะเป็นแบบ normal fight ที่ใช้ทั้ง V และ G นะครับ จะเป็น Link Joker
จ็อกเกอร์
Link Joker กับ Great Nature นะครับ เมไซอาและบิ๊กเบอรี่
ไม่ใช่โผล่ออกมาแม่งเป็นไอ้นี่ไม่ใช่บิ๊กเบอรี่
ฉันดูอ่ะ
ชนัว
อ้าว ไม่เตรียมกันก่อนล่ะ สรุปบิ๊กเบอรี่หรือชานัว
บิ๊กเบอรี่
เอาดีๆ
ดิเบอรี่
โอเค
เปลี่ยนสามครับ
พอบิ๊กเบอรี่กับชานัวตัวเริ่มมันแยกแยกได้นี่วะตัวเริ่มคนละตัวนะ
อืม
จะเป็นหมีแพนด้าตีกับปลาไหลอวกาศนะครับ
ไม่เคยไร้ฐานนี้ด้วยทำอะไรได้วะ
มันมันคือปลาไหล
เรียกไปงั้นแหละ ไม่ได้เรียกว่าอะไรอ่ะ
พี่เน็กถามว่าใครชนะ
ก็เอ้ย มีลูกต่ำไม่เป็นไร
อ้าวไม่มีใครตอบมาเล่า
ไล่ครับ
อ้าวไม่มีใครตอบเลยไม่ตอบกันนี้กันนี้ว่าใครอยู่เรา
ไม่มีอะไร
อยู่กันหมดยกเว้นยกเว้นเจ้า
ปล่อยจั่วครับ
ดูดีจะเล่นเด็กแวนแล้วแบนพิวดีได้ไหม
ไลลงครับ
พิวดีจะเล่นเด็กแวนแล้วแบนพิวดีก่อน
คนที่บอกว่าโชว์เกรดสามบนมือหนึ่งใบครับ เสิร์ชเกรดสามที่ติดคำว่าเมสไซยา
แต่ว่าฐานตัวนี้แปลกดีฐานเทคเทคยูเรียครับพี่ทั้งเรียทั้งแวนเนี่ยเทคกัน
อืม
ใช่ป่ะแปลกดีแปลก
อืม ทิ้งมือหนึ่งใบครับ เฮ้ย กูทิ้ง เจ็ดพันตีแวนครับ
ตัวมันเนี่ยแหละ
ว้าว โดนมาแล้วหนึ่ง damage
ตีแวนไม่เข้า
เช็คที่
โอ้โห คีอัดหน้านะครับเป็นคีย์ใหม่ด้วย แล้วทำไมเกตเนน PG ไปแล้วสองใบนะครับ
แต่การ์ดปะวะ
แตกแล้ว
น่าจะไม่นะครับ
ไม่เหลือ
เออ ไม่น่าเหลือ
นี่คือของที่พี่วูดดี้มีอยู่แล้วอะ
ตัวนี้มันหายไปไหนวะไอ้ปืนเอ้า
มันไม่
เกตเนน ride เป็นเสือ เสือ เสือ เสือหรือแมว
แมวป่า
แมวป่านะครับ
เด็กนั้นมันมีอะไรหลุดออกจากแมวบ้างไหม
อ่า ถ้าเป็นบิ๊กเบลลี่จะเป็นหมีแพนด้าถ้าจนใจ ถ้าถ้าเป็นแมวหมดเลยต้องเป็นเดคอนชานัว
ไม่ทำอะไรได้
อืม
ไม่เคยเห็นหน้ามึง
เมื่อบูทจบมา
โอเค
จบมา
ตอบง่ายอย่างละครับ
สิบสอง เก้าพัน
ไม่มี trigger ครับก็พันเมื่อตีบวกสี่พันหนึ่งตัว
ปล่อย
ซึ่งเลือกไม่บวกนะครับ
ห้าพันจั่วครับ
เลือกไม่บวกหรือมันลืมก็ไม่รู้นะครับ
อ่าไม่บวกดิ
ไม่บวกบวกก็ตายดิพี่
บวกก็ตายดิ
อ๋อ
เข้าเชิญจั่ว
ก็บอกหน่อยดิเฮ้ย
ได้ครับ
อ๋อคือจะไม่ให้เกณฑ์หนึ่งตายตอนนี้
ใช่
อ๋อ เก็บไว้ใช้
เดี๋ยวปล่อยตายนะ
น่าจะมีเมื่อเข้าช่องแวนเนาะ
อ่า
ถ่ายใหม่ได้ไหม
เอา
ไม่ทันแล้ว
แม่งแตกการ์ดกันแล้วตอนเนี้ยเจ็ดพัน ปล่อย
ห้าพันข้างที่
ได้ได้วันนี้มีหลายมีหลายคอนเทนต์วันเนี้ย
เอ้ยไม่ใช่ห้าพันด้วยอันนี้หมื่นด้วย
อ่า
มาครับบิ๊กเบอรี่แดมไหลเป็นน้ำเลยครับ
ว่าแล้วทำไมอยากถ่ายใหม่
J Acid เจอไหม
เจอเจอหนีอวกาศ
เอ่อหมีอะไม่อวกาศหรอกแต่เจ้านั้นมีเด็กอวกาศ ถ้าเทคมาลงมันต้องเป็นไอ้นั่นไหมอะฐานสามไหมอะ ถ้ายังไม่ใช่เทคมาลง
ใช่
ไหลเป็นบิ๊กแบรี่ครับ เทคมาลงครับ
เมื่อเข้าสู่ช่องแวนหรือว่าถูกสไตล์ก็ถัก
เอ่อทิ้งคอร์สเจซิยังครับ โอเคเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
ให้เขาดู
สี่พัน
อืม
คอร์สเจซิอยู่นอกจอไปแล้ว
ตายจั่ว
ได้
ในเทอนี้จะได้ตายจัวไตเป็น GR บล็อกล่าสุดนะครับ
มันคือ GR เหรือพี่
เอ่อ ให้ดูรหัสเอาครับ
จริงอะมันคือ GR
ใช่ มันคือเกียร์
ไม่รู้เลยมันคือ GR ไม่เคยรู้เลย
GR ครับ GR
นึกว่ามันเป็นเบิ้ลแรงตลอด
สกิล
GR เกเนส่วนใหญ่จะเป็นท่าเปิดเสมอครับ
ก็ว่า
ไม่รู้ทำไม
อ้าวแล้วไอ้ไอ้นั่นไม่ใช่ไอ้นั่นมันถ้าเปิดเหรอไอ้นั่นมัน GR ปะ
ตรงไหน
ไอ้ที่เป็นแรหนึ่งข้ามกาดอะหรือที่เป็นแร
อ่านะอันนั้นที่เปิดแหลมึงก็พูดรหัสเองเนาะ
ก็ก็ก็ส่วนใหญ่ถ้าถ้าปิดเป็นที่เป็นแรนะถ้าเปิดเป็น GR หมด
เออถ้าเปิดเป็น GR
ชนะบวกสี่พันตามทีโซน
อืม
สกิล แมวป่า
อืม
จิ้มแมวป่าอีกตัว
บอกสี่พัน
บวกสี่พัน
แมวบวกแมวบวกแมว
นี่บวกไปสามรอบแล้วนะ
เออ
สกิล
มีเหมือนกันครับ คือมันบวกใครก็ได้ แต่ห้ามบวกตัวเองก็เลยบวกกันเองเลย
ก็เลยบวกแมว
ก็เลยบวกแมว
แต่ก็เลยบวกกันเอง
แมวบวกแมวบวกแมวแล้วก็บวกแมว
ใช่ใช่คือห้ามบวก unit
นี่คือเป็น
unit
เจ๊ถามกดตกกดให้ใคร
unit ให้บวก unit อื่นเทคท่าก็ให้ตัวที่ลงเท่านั้น
ตัวหน้านะ ตัวหน้าได้เทคตีฮิตจั่ว
แหวนกันด้วย
อ่า
แวนด้วย
วันด้วย unit ธนาได้บวกดีจัว ถ้าเป็น rear จะตาย
สิบสามสิบเจ็ดสกิลเมื่อตีสี่พัน
เออจะหยิบเมื่อกี้
อ๋ออันนี้ไม่จั่วดิ
ฮะ
ต้องสองหมื่นขึ้นหรือว่า
ไม่ฮิตจั่ว
ไม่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 ฮิตจัวเลย
ฝั่งนู้น
สี่สี่สิบหกยี่สิบห้า
อืม
สามหมื่น
โอเคปล่อยก่อนครับ
เกตเนนะฮะถ้าจบ turn นี้ไปจะได้มือไม่ต่ำกว่าห้าใบนะครับ ในการ retire rear guard
อ่ะสามหมื่นทวน
ไปจีการแล้ว
คิดอยู่ยังไม่ได้ปลา
เอาเลย แล้วปลาไหม
ไม่ปลาปล่อยเลย
เลย drive check second check
บอด บอด บอดแล้วก็บอด
third check บอร์ดตีฮิตจัวหนึ่งใบบ๊อบ
อืม อ่าสี่พันตัวหลัง
บวกสี่พัน เอ่อ ให้มันตายไปด้วยทำไมล่ะครับ
ไม่ตายหรอก ไอ้ตัวนั้นอะ
โดนล็อกก่อน
ให้มันอยู่ในบอร์ดไปอะดีแล้ว
โอเค โดนล็อก
คาราบาลหนึ่งอ่าเขาก็
จะหนีล็อกครับหนีไม่สำเร็จนะครับ
อันนี้สามหนึ่งลบลบ
ยี่ห้า
โอเค
จบเทิร์น
เทคทาร์ก่อนนะครับ
เอาตัวนี้ตัวตาย
อ่าเลือกเทคใครก่อน
ตัวเนี้ย ตายเทคฐานจั่ว ตายเทคคนนี้จั่ว
อืม
แล้วคนนี้ตายเทคอีกตัวจั่ว
อืม
ได้จั่วสามใบนะครับ
ก็เทิร์นจั่ว
เอ่อ ไม่ unlock หรอครับ
ลืม ไอตัวหายแดมแม่งตกไปนู่นหมดแล้ว
เอาล่ะ เด็กไอ้แบบนี้ไปก่อนแล้วกัน
ตรงในคลิปก็เล่นกันไปนะฮะ
เด็กในเกมคอนเทนต์
ไอ้หลังกล้องนี่ทำอะไรกันครับ หลังหลังกล้องนี่ทำอะไรกันอยู่
ลงมือหนึ่งใบ
ไม่ได้อะ
หลังกล้องก็
พี่ส้ม พี่ส้ม
เล่นกัน
อืม
ล็อก
มาเปลี่ยนเฉย
ล็อก
ขวา
ไม่เคยใช้ตัวเนี้ย นี่บูทจากสคอ
ตันซื้อซื้อไอติ
แต่ตัวกูจะแดง
ไม่เคยใช้ก็อ่านครับ
มไอกันติมไปด้วยอยู่แล้ว
การ์ดไทย
นี่ไง รอรอตัดเนี่ยก็ เกมแล้วก็
เกณฑ์นี้จากการเสียเปรียบนะฮะ
เดี๋ยวมันจะออกแน่
ตอนนี้กลับมากู้สถานการณ์ได้แล้วนะครับ
อาจจะอาจจะค่อยไปเก็บทีหลังอ่ะ เพราะว่าทางนี้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ในระดับหนึ่ง
ฮะ
สิบ
คือสิบใบนะฮะ เสียจากการเจซิสไปสองใบ ถ้าไม่เสียก็น่าจะเป็นสิบสองใบ
อะใช่อะ
อะไรเอ่ย
แต่คนนี้มันตีคว่ำหนึ่ง
อ่า
soul charge
แล้วล็อกตอนไหน ตอนจบ turn เอ้ยตอนจบการต่อสู้
ตอนจบการต่อสู้ soul charge หนึ่ง
ว่าไปเมกิโดตัวตัวได้
บวกห้าพัน แล้วก็คนนี้ครับ soul blast หนึ่ง
หมายถึงร่างร่างบาลัง
ถ้า boost ให้เลือกตัวล็อกตัวหนึ่งเลือกเลือกตัวที่ล็อกอยู่ unlock
เอ่อเลือกตัวล็อกคืออะไรครับ
เลือกตัวที่ล็อกอยู่แล้ว unlock
อ๋อโอเคโอเค
มันต้องเลือกการ์ดที่ล็อกอยู่
ได้
เออแล้วก็บวกสี่พัน
ได้
เลือก
คนนี้ครับ
ได้ไอ้อะไรวะ
ตัวล็อกงง โอเคโอเค
บวกสี่พันคนนี้ครับ คนนี้บอกว่าเมื่อถูก unlock ครับ เข้า soul
ไอตัวตัว
อ่า ลูกเต่ามีไว้ทำไมครับ
ตัวดอกมาครับ
ไปฟังเกนเน่ก็ใช้เอาใช้เอา ฟังลิงไม่ใช้สักเม็ด
อันนี้บวกห้าพัน อันนี้บวกสี่พันแล้วก็
หรือเมกิโดดีกว่า
เทคตัวเริ่มบวกห้าพันให้กับคนหนึ่งครับ
ร่างบาลังเนี่ย ได้ได้จากหลังกล่อง
อ่าครับ
ล้วนๆ
แล้วก็โจหนึ่ง โจหนึ่งก่อนได้แต่
ไอ้พวกนี้มันขายไปแล้วก็รู้สึกเสียดาย
แต่ ไม่ต่างเท่าไหร่ สี่
ต่างครับ
นะ
ยี่สิบเอ็ด
ผมว่าเราไม่ได้ปั๊มทองแล้วพี่
ไลเทคผิด
ยี่สิบเอ็ด
ปั๊มทองก็ขายไปแล้ว
อืม
แวนเท่าไหร่
ยี่สิบหก
เบานี่
ไอตัว
แล้วไปเนี้ย
ตัวที่เหลือกี่ตัว
ขนาดสิบหก
ตัวอะไรยูกิโด
สิบหก
มันมีตัวใหญ่ขายไปแล้ว
อุ้ยกระเด็นนะ
ได้ได้ได้มากี่ใบเลยทอง มันมีเมกิเมกิเมกิโดที่มาจากไอ
ปล่อยปล่อยปล่อย
หลังกล้องอะไรนู้นใช่ไหมล่ะ
พลังแวน
ตอนนั้นได้เมกิโดสองแล้วก็ด็อกมาหนึ่ง
ดีจังเลยพี่
อันนี้ไม่ล็อก
ผมเปิดแปดกล่องผมได้ ผมได้อเล็กซานดรอสเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกเยอะจังวะดอนหมดอย่างผมอยากได้เพิ่มมากเลย
เดตินีหนึ่ง เมกิโดหนึ่งเอ้ย
ไม่ใช่เดตินี่อ่ะ
เดตินีหนึ่ง
ไอเนี้ยตะกี้เล่นพี่ยินตะกี้เล่นเล่นเล่นเทคผิด
สุดยอดแม่ง
กินแรงอย่างวะ
ด้วย
ก็เมื่อกี้มันกลิ้งแล้วมันก็ซาดทั่วตอนนี้เต็มเสื้อแล้วเนี่ย
เล่นเทคผิดวิธีหนึ่งอันนี้ไม่จบการต่อสู้ แต่ว่าอันนี้บวกสี่พันฝั่งนี้อยู่แล้ว ฝั่งนี้ค่าไม่เปลี่ยน แต่อันนี้ไม่จบการต่อสู้แล้วก็ล็อก
ไม่ได้อยากได้อยากได้เนี่ย อเล็กซานดราอเล็กซานดรา
ตี
อเล็กซานดรอส
อเล็กซานดรอสเนาะ
อเล็กซานดรานะครับ
ไอ้สิ่งบอสตอนนั้นก็ออกเยอะเหมือนกัน
หงาย
ผมอยากได้
ไอ
อยากได้เพิ่มอยากได้เพิ่มสักตัวสองตัวเนี่ย
ตอนคอมพิวเตอร์แม่งก็ออกไปรอบไป
unlock
ห้าตัว
เกลือเกลือเกลืออเล็กซานดรอสเกลือ
ตามตีโซน แล้วก็ล็อกตามตีโซน
มันเกลือแต่มันขายได้
ตามที่ unlock ตอนไม่มี unlock ก็สองใบตัวหนึ่ง
ยังพอเป็นยังพอได้อยู่
ก็แปลกอะบล็อกนั้น
ไอ้ unlock หนึ่งใบขึ้นไปตัวหนึ่ง
บล็อกนั้นเกลือแต่ขายได้
อันนี้มาถูก unlock มาบวกสองพัน
ขายได้
มัน
ยกเว้นอาจิกาเซ่นะ
อาจิกาเซ่ไม่ออกส่วนใหญ่เป็นเกลือมันเลย
ยังอยู่ใช่ไหมพี่
มีอยู่
เท่าไหร่ยี่หก
ดีกว่า
ใช่ไหม
ยี่หก
ผมไม่ได้ผมไม่ใช่ผมไม่ได้
ยี่สิบเอ็ด
อากี้ผม
เล่นเทคผิดไปรอบนึงอันนี้จบการต่อสู้
จะทำไปด้วยกันเนี่ยได้ ถ้าทำ
อ้าวลิงโกงไปแล้วนะครับ
สามหนึ่ง
ไม่แต่ว่ามันบวกพลังฝั่งนี้
ทีนี้ก็กล่องนี้ของ
ค่ามันเท่าเดิม
คนเล่นลิงก็คนเล่นนุบานะครับ โกงเหมือนเดิม
โกงเนี่ย
โกงเหมือนเดิม
ไม่ได้โกง แต่แค่ไล่ผิด
เห็นไหมก็บอกอะไรให้อ่าน
สามหก
อ่านเยอะๆ ไม่มีปัญหาหรอก
ลืมอ่านตอนจบการต่อสู้
สี่สิบเอ็ด
อืม
ติดจากเล่นยุ่นมาไงที่การ์ดไทยนะเฮ้ยอ่านไป
เมื่อเช้าก็นั่งดูซิล
เอ็ด
สามได
ซิลตีกับไอ
ได้
นั่งอ่านไม่มีใครว่าหรอก
ไอเจลิก้า
ตะกี้อ่านแต่ว่า
ก็เกเน
ถ้าช็อตนี้ช็อตเดียว
เอยังโกง
เกเนจะใช้จีการ์ดที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ
แต่ ภาพภาพภาพมันนะยัด
โดยการแจกเทค
ยัดระบบพลัง
ให้การเดียนทุกใบ
ใช่
ถ้าการเดียน
ทิ้งสี่ใบ
เออ
โดนรีไทายจะได้จั่ว
คือมันเป็นเหตุของเจเนของฟอส
โดนรีไทายได้จั่ว
ตาม
อยู่แล้ว แต่ว่า
จะได้จั่วเท่ากับที่
เมื่อกี้เมื่อกี้
มันอยู่ที่ว่า
จิ้มไป
สี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ตัวที่พลังไปทางเป็นคิวอะไร
สี่สิบเอ็ดบวกอีกสิบห้า
เจออาร์เทมิสแม่
ห้า
ห้าสิบหก
งเกตสอง
สิบหก
เอาสามได้ไหมปะ
ยืนอยู่ตรงข้ามแปดหมื่น
เอาไปเด้เอาไปเด้เอาไปเด้
ไม่ใช่ว่ายืนแปดหมื่นในเทิร์น
เอาให้เอาให้ออกจากไหนก่อนเลย
เออเอาไปเด้เอาไปเด้เอาไปเด้
เดินอยู่ตลอด
มันเป็นจีการ์ดที่เปลืองนะฮะแต่ไม่บวกชิวข้อเสียของมันเลยนะฮะแต่มันจะไม่บวกชิว
ตีตียุ่งมันไม่ได้เลย
อืม
เกมนี้เป็นฟอส
ฟอส
แต่จั่วกลับ
หนึ่งสอง
แล้ว
สี่ใช่ปะ
สามสี่ห้า
ประเด็นเลยคือนอนนอนกับ
จั่วกลับสี่
เก้าใบอ่ะ
กับซิลมันอย่างนี้อ่ะ
ขีพลัง
สกิลทั้งคู่แม่งอยู่ในช่องแวนช่องเรียได้หมด แล้วนอนแม่งอย่างอย่างอย่างเทิร์ดอะทำให้แวนลุกได้ได้ลบหนึ่ง
จั่วสี่ใบนะครับ
ตัวโคตรแม่น
อะ อันนี้สิบหกก่อน
แล้วแวนตีไปก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วอะแล้วฟอสมันเป็นฟอสทูอะ
ห้าพัน
โหครับ
ฟอสคือไม่รู้อะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเดิมทีพวกมันตีแรงอยู่แล้ว
แบน คิดแป๊บ
ไอ้พวกคนที่เห็นว่าตีแรงแล้วมันจะไปไม่ไม่ไม่ไปเพิ่มฟอสฟอสวันหรอก
ความหนึ่ง
มันไปเพิ่มฟอสทูแทนดีกว่า ตั้งต้นที่ที่คอนเป็นสองใช่
งูเมสไอยังตีไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยนานจังอะ
แล้วตีตีแรงที่ผ่านเลยลุกได้ด้วย
โซชา บวก
ทำไมนานจังอะ
บวกห้าพัน
ค่าปฏิกรณ์สงครามมันอะ
ไม่ได้เหี้ย
เล่นกับเทมิเนี่ยความจริงแม่งควรโดนแบนที่ตายเลย
เท่าไหร่นะ
อ่า
เออ แล้วไม่มีใครตอบท่านเน็ตเหรอครับ
สองหนึ่ง
หืมเออว่ะ
ไม่มีใครตอบท่านเน็ตเลยเหรอ
เออไม่มีใครตอบเลยว่ะ
อะเสร็จคนนี้ตีเสร็จล็อกตัวเอง
นั่ง นั่งก็ยังดีแหละ นั่งก็อยู่ตอบ
เสร็จคนนี้ไม่จบการต่อสู้โซบา
ตอบเน็ตคนนี้
ไม่รู้ไม่รู้
อะล็อกหนึ่งตัว แล้วก็ล็อกมัน แล้วก็บวกสี่พัน
อ่า
ง่ว
มากันครบแล้วเนี่ย
โซบะ
ใช่
จั่ว
ไอเจอรู้แล้วว่ามาไม่ได้ไอเน็ต
เป็นบวกหกพันเพราะว่า
ยังไม่เห็นมีใคร
เพราะว่ามันล็อกมาบวกสองพัน
อ๋อ
ถ้ามันการคุณติดเมเซอา
ยังไง
โอเค
อะตีตีไม่เข้าป่าวะ
อ่ะผมถ่ายเป็นรูปไปผมถ่ายเป็นรูปไปแล้วพี่
เท่าไหร่แล้ว
ใช่ใช่หายไปเลย
หมื่นห้า
หมื่นหก
เออ กูจะล็อกไว้ทำไมเนี่ย
สรุปหมื่นห้าหรือหมื่นหกครับ
ช่างอย่าเข้ามายัด
หกหมื่นหกมันละหมื่นห้า
เออ
อ่า แล้วบวกพลัง
อะล็อกมาทำไมดีกว่า ลื ลืมลืมลืม
อ
ผ่านผ่าน
นั่นสิ unlock
แป๊บนึงกูยังใช้เทนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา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 
อันนี้ผม unlock ได้ใช่ปะ
ใช่ใช่
unlock unlock
แล้วก็คนนี้ครับเมื่อเห็นการ์ด unlock ใน
จัว
turn
ใน turn นี้
สอง
ตัวสองครับ
ตัวสอง ไม่ถึง ถึงไม่ถึง
มึงเตรียม
unlock หมดก็มัน
มึงเตรียม
unlock ใน turn นั้นไปแล้วก็ได้จั่วอยู่ดี
มึงเตรียมฮิวบนมือไว้ให้ดี
นับอะไรครับ
นับฮิวมือแล้วนะ
วรรณการนะครับ แล้วก็เทคเมื่อ stride ของบิ๊กแบรี่ลงแรดขี้โกงนะครับ success ศูนย์ห้ามกัน
อืมรวมกับวรรณกันก็เป็น
โลกับบรรณการแล้วศูนย์ขึ้นไปห้ามกันครับจากมือ
มีการกันได้ครับ ไม่เหมือนออราเคิลครับ
ๆสี่พัน
อืม กลายเป็นศูนย์ขึ้นไปห้ามกันนะครับ
กิมแรด
ผู้เกลียดแมว
สกิลวานากัน
อืม
หายจีโซน
วรรณกันอยู่ไหน
สาม
เลกาแถวหน้าสองใบบวกสี่พัน
อันนี้เป็น
ไดเทคเมื่อตีถึงสองหมื่นหนึ่งขึ้นไปห้ามกัน
อืม
แต่แจกให้แค่เลียนะครับ แวนไม่ได้บวก
อันนี้สี่สามสิบสองมันบวกมันสักเสร็จแล้วมันจะบวกอีกสี่พันเป็นกี่เม็ดแล้วอันนี้คาร์บัตหนึ่งเป็นห้า
อืม
ให้สี่พันครับ
เม็ด
มันนะ
โอ้แรดตีแรงจังล่ะ
โคตรแรงกันแหละ
นับคาร์บานดีๆนะ เหลือให้แมวด้วยนะ
เหลือเหลือเหลืออันหนึ่ง
โอเค
ตั้งอันหนึ่ง
แอทแทก
อืม
สี่ห้ายี่สิบสามหนึ่ง
ปล่อย
ว่าห้ามกันสามหนึ่งแบบห้ามกันครับ
รอบแรกก็ปล่อยก่อน
ว่าโลภมากซะด้วย เอาแวนบิดก่อน
โลภ กูเช็คก่อน
อ๋อเช็คทีเช็คเช็ค stand เช็ค stand
หนึ่งสองสี่ห้า
เหลือเลย
หมด
อันนี้สี่พันเป็น
อ๋ออันน่ะ
ไม่โลภแล้วครับ แปลว่า stand หมดนะฮะ ไม่โลภแล้ว
อันนี้ยี่สิบพอดี
แล้วมาทีเดียวแต่ค่าไอไอโอชิกิกินไม่กินอย่างเดียวไม่ใจ
หนึ่งขึ้นไปห้ามกันเหมือนกันครับ วรรณการตีไปแล้ว
ยี่สิบหก
แปลกไหมสวรรณการ RPG ได้
ว่ารสชาติมันเคยแจกไงประเด็นคือไอ้ที่มันเป็นมัน
ก็มันไม่ได้เฮเทคเลียนี่
อยู่ในมังกรเนี่ย
เอ้ยไม่ได้เฮตัวเองนี่
ขี้พลัง
ว้าว
ไอ้เหี้ยว ไปเดียวเด็กๆแม่งเดือกออกเก่เลย
ไม่โลภไม่ไม่โลภเอาไม่
พลัง
ไอ้นี่
stand เลียเหรอ
อ่ะ อันนี้ห้าพันสองรอบ
โอเวอร์ทิกเกอร์
เออบวกล้าน
เห็นแต่ของเห็นร้อยล้าน
เนี่ยเจ้าไม่โลภเจ้าไม่โลภ
ได้ไม่โลภเลยอ่ะ
เห็นรู้แค่ที่ของเห็นเดี๋ยวพี่ตอนนี้
โลภก็ปิดเกมไปแล้วเนี่ย
ที่ไหนหูแฝง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
พอดูแล้วแรดเขากันไม่ได้เลยอ่ะ
เออมีเทควงแหวนได้
เฮ้ยใครจะซื้อแบบเนี้ย
แต่นี่ก็หน้าสั่นพอตัว
เราอยากรู้
สิบสาม
ฮะ
สิบสาม
ทางเนี้ยซื้อ
เอาใหม่
สิบสาม
ตามเตะ
ไม่ใช่สิบสี่เหรอ
คอนแลกวาน
ขอบวกแค่สามพันสิบสามสิบสามกันได้หมด
คอนแลกวาน
อันนี้กันได้หมดพอตีไปที่สองหมื่น
ดาสเตท
เจ็บ
น่าจะรีรัน
อ่ะ
คือไอเด็กที่เป็น
นี่หมื่น
เด็กที่เป็นผู้หญิงล้วนมันยังไม่มา
สี่หกยี่สิบสี่
ไอไอบันบันเกตอะ
สามหมื่นห้าสี่หมื่นห้า
สี่พันห้านะครับ ใช้ได้แต่ G guard นะครับ กับ intercept หรือมาจาก skill ได้หมดยกเว้นมาจากมือนะครับ
สามหนึ่ง
ร้านเกตมันยังไม่มาไง
พอแล้วครับ สี่เท่าไหร่นะ
สี่ห้า
สี่ห้าเขาการในหมื่นห้าก็พอแล้ว เป็นสี่หก
อันล็อก
จบเธอนะครับ ตายจัวหนึ่งใบ
สองสาม
สองและสามครับ
อันล็อก นู่นอันล็อก
ดีหน่อยวรรณการจะไม่มีเทคให้ retire นะครับ
สบาย
ท้ายนะพออ่าน
เกรดหนึ่งแมวนี่ได้จิ้มใครไว้ไหมครับ
ไหนวะ
มึงจิ้มไว้ แต่มึงลืม search ด้วย
เออ มันต้องเปิดด้วยนี่หว่า
search ไปเลย search ไปเลย
เสิร์ฟไปเสิร์ฟไป
เนี่ยแล้วมึงเข้าเข้ากูเข้าเธอเจอสไตล์แล้วกู
เราให้เราให้อภัย
search
นี่แน่
เพราะ
เพราะเพราะเราเราก็โกงไปที
เพราะฟังเมดเพราะฟังเมดเมดไซอาก็โกงมาแล้วโกงมาแล้ว
มันก็โกง
เราให้อภัยเราให้อภัย
ลืม ลืมไปทีนึง
ลืมไปทีนึง
ไม่เป็นไรเราไม่ว่ากัน
อืมเพราะเมดไซอาโกงก็เราโกงกลับไม่เป็นไรนะฮะ โดนหยามอีกนานแน่เลยฮะคุณคนที่เล่นเมดไซอานะฮะ
อีกยาวนาน
พอเล่นนูบาก็ทีแล้วนะครับ
พูดแต่การ์ดล็อกน้อยมากเลยอะมือกี่ใบอะ
น้อยเหรอนะเรียเขามีทั้งสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใบ
แล้วมือมันไม่ต่ำกว่าแปดใบทุกเธอเลยเนี่ย เด็กหมดแน่
เด็กใครเด็กกูหรือเด็กมึงใครจะหมดก่อนกันตอนนี้
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
เด็กฐาน
อ่าก็
ตอนนี้จีโซนทำการ featuring อะไรวะเบียดกันที่หายเลย
ลงคนนี้ครับ เทคล็อกคนนี้
เทคใครอ่ะ
เทคฐานเทคฐาน
อ๋อโอเค
แล้วก็ล็อกหนึ่งคน คนนี้เห็นล็อกล็อกตาม
ล็อกตาม
แล้วก็บวกแวนสามพัน เรื่อง
counter charge หนึ่งใบ
แล้วก็
ดีแวน
ทำไมไม่ลงคนนั้นก่อนล่ะครับ
ที่ผ่า
ไม่ได้ไง
มันลงแล้วไม่ต้องล็อกก็ได้นี่ครับ เพราะมันล็อกไม่ได้ครับ
กำลังคิดอยู่ว่าจะทำให้มันครบห้าใบยังไง
โลภไหมครับ
ไรเขาต้องบ้านหนึ่ง
โลงไม่ได้อะ
ไม่จะเป็น ไม่จะเป็นว่าของตัวเองห้าใบไหมอ่ะ
ห้าใบอะเซนติเนลห้ามการด
ไม่ก็ห้าใบก็คือรวมของทั้งสองฝั่งไหมอ่ะ
ตอนได้สี่
ใช่เราได้สี่ใบ
อ๋อ
มันขาดใบหนึ่งอะมันใบนี้ไม่ได้อะมือตอนนี้กี่ใบนะ
เก้า
คิดคิดง่ายๆ ก็นับ Sentinel เขาดีว่าครบหรือเปล่า
ไอ้ตรงนั้นนะสอง
ตายไปแล้วหนึ่ง
สามกูเล่นไอ้นี่ก็ได้อย่างน้อยกูบวกห้าพัน
เออ ก็นับดีว่า Sentinel เขาเหลือเท่าไหร่ เราจะไม่ได้ PG นะฮะ เราจะเรียก Sentinel
อ่ะ คนนี้เมื่อฝั่งตรงข้ามมีมีล็อกกับเด็ก
เปล่าครับ
ถ้า
เทคมันบอกว่ากลับ deck ไปเลย แล้วค่อยเช็คว่ามันมีล็อกหรือไม่มีแล้ว van เป็นสตาร์เวเดอร์ครับ
ถ้าแวนเป็นสตาร์เวเดอร์ได้ล็อก
ใช่ก็คือกลับอยู่ดีแหละ
เอากลับไป
ไม่ใช่ว่าเห็นเขามีล็อกกลับ
อ่ะเอาเอากลับไปอีกใบด้วย
อ่า ไม่ต้องมีล็อกก็กลับอยู่ดีนะครับ
น้ำเลยนะ
ตอนนี้ฟังเกนเนเป็นดีเจอยู่นะครับ เปลี่ยนเพลงอยู่นั่นแหละครับ อ่า อันนี้อะไรครับเนี่ย
จะให้เปิดนะขึ้น
อ่ะ attack
อ๋อบอโอเค
ตี
ตีเลยนะครับ
เข้าโซน
บวกห้าพันโจหนึ่งใบครับ
ตัวหนึ่งแล้วก็เทคครับหงายจีโซนหนึ่งใบ
เอ่อบวกห้าพันยังครับ
unlock บวก เออ ยังไม่ได้บวกเฮ้ย
จะบอกว่าบวกแล้วก็ไม่ได้นะไม่ไม่ได้วางลูกเต๋า
เจ็ดข้าม
แล้วก็
ครับเป็น stack แล้วกันเป็นหนึ่งรอบเพราะมันบวกห้าพันเราก็ unlock ทุกตัวในบอร์ดครับ
บวกห้าพันตามตัวที่ล็อกครับ
เป็น
เอาไม่เข้าอ่ะ
มันบวกห้าพันตัวเองหรือบวกห้าพันคนอื่น
ตัว ตัวที่ unlock มาบวกห้าพันของฝ่ายผมนะ unit เหล่านั้นบวกห้าพันแล้ว unit ที่ได้รับบวกห้าพันตามที่ unlock
อ๋อ ได้คือได้ทั้งคู่
อันนี้มันสี่สิบแปดนี่ก็ห้าพันห้าพันห้าพัน
แล้วก็เทคเกตสองนะครับเมื่อเห็นล็อกหรือ
เทเกส
unlock บวกอีกใบละสามพันก็คือเฮนซี่เฮนซี่รอบ
บวกสามพัน เห็นสี่รอบ
นี่เลย
มันเป็น
แฟน อันนี้พี่เพียวอ่ะ อันนี้มันอันนี้คือสองหมื่นใช่ไหมอันนี้สี่สิบหกสี่สี่สิบเก้า
สี่เก้า
สองรอบแล้ว
ฮิวฮิว
ไลท์เป็นไลท์สิ
บายก่อนง่ายเดียม
มากันกูจะง่ายเดมแม่งเอ้ยมันมีเข้า
ตีโซนชนกันแล้วตอนเนี้ย
ง่ายเดม
อืม
และเทคของ G Guardian รีทายโอ้กินอร่อยเลย
เอาหมดเลย
ชิวบกมือหนึ่ง
นี่ก็
อือฮึ
เอาครับ
ที่เรียตวง
อืม
เรียนหนึ่งตัวบวกตามช่องว่าง
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
บวกสองหมื่น
บวกสี่พันสี่รอบ แวนด้วยสี่พันสี่รอบ
ถ้าเรียกาถึงสองหมื่นจะได้โจหนึ่งใบ
หนึ่งสองสองจัวแหม
รวมเป็นชิวทั้งหมด
สามหมื่นสี่หมื่น
อืม
ห้าหมื่นหนึ่ง
อืม
สี่สี่สิบหกหกหมื่นเจ็ด
โอ
สี่เก้า
้
สองได้ไหม
จัดปะ
จัดมาเอาให้มันออกก่อนบอกสองได้ไหม
ว้าว บอสครับโอ้ยได้ใหม่ใบหนึ่งครับ ตอนนี้เกณฑ์เนหน้าสั้นนะฮะเพราะดูแล้วใช้ฮิวไปแล้วประมาณสามใบพีจีสามใบนะฮะ
เคาน์เตอร์บัสหนึ่งเมื่อลง
ชี้พลัง
อ่า
ช่องเรียหรือช่องแวช่องแวน
แล้วปล่อยปล่อย
ชี้พวกหมื่น
เอาการ์ดหนึ่งใบบนจากบนมือคุณเข้าสู่โซน
ไม่ได้แล้วด้วย
เอา
แวน
ในฝั่งเมเซียก็ตีได้แค่เลนอีกสองเลนนะครับ
ยี่สิบสี่
ว่านะ
ยี่สิบสี่
สี่
อันละสองพันสี่ครับผม
เอานั้นค้นหาการ์ดเกรดสองตามการที่มีความสามารถชาร์จหนึ่ง
โอ้การดหมดเลยอะ
คอการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบคอการ์ดนั้นลงช่องเดียวที่ไม่มี
แวน
unit อยู่ตกลงนะคุณและ
สิบ
unit นั้นมีสภาพชาร์จ
หก ยี่สิบหก
unit
สามสิบ
นี้ได้รับสามพัน
เอ็ด สี่สิบสามไม่สี่สิบสามหรอวะ
นับดีๆครับเม็ด
อ่ะสี่สิบสามสี่สิบสามอันอันอันเนี้ยอันเนี้ยพี่เธอสิบหก ยี่สิบหก สามสิบเอ็ด อันนี้สิบสอง
ชาร์จ
ก็เป็นสี่สิบสาม
อืม
สี่หก
โอ้อยู่ด้วยครับ
ไม่
ผ่านเธอนะครับ เมเซียจะจั่วหรือไม่
อ่ะ
ใบนี้บอ
อ่ะ
ตัวบัส
กว่า
จัวจัวจัวมันจะจัว
เราติดชาร์จนะเมื่อการที่เขา
เข้าเทิร์นจั่วครับ
เด็กยังเหลืออยู่
เมื่อการ์ด
สไตล์ได้ไหมครับ
สไตล์ได้
เมื่อการ์ดที่เข้าไปจากกองของคุณ
โอ้ เตรียมคอร์สไว้พร้อม อ้าว ไม่เอาไว้ลุกเหรอครับไปนั้นอะ
ไปแล้วนะ ในสภาพหงายเริ่ม
เอาแล้ว
การ์ดหนึ่งใบมันได้รับหนึ่งหมื่น
อ่ะ สุดท้ายแล้ว
Generation Break
รอแผ่น
แปด
เอ
กูเล่นอะไรดีดีกว่า
มือเหลือสองใบถามเล่นอะไรดี
ได้อยู่บน
ยังไง
โซก็หมดครับคาตาบาก็หมดครับ สไตล์โซนใหญ่ใช้โซคาตาบานะครับ
เอาหมดเลยเอานี้ก็ได้
อะไรนะครับ นกคู่คิดสั้นนะครับ
เออ skill skill ผ่าน อืมสี่พัน
มันได้บวกพลังเพราะมันมีคันนิ่งเบียร์อยู่ในใบโซน
ไหนก็ได้มึงอย่าเช็คทิกไอ้เนี่ยทำอะไรได้
ถ้าไม่ success
เออ
ยิงตวงแล้วเก็บตัวนั้นกลับใต้ deck
อะไร
ยิงกู
ยิงกู
อ่าสี่อันนี้ก็จะ
อ๋อโอเค
เกรดสองยี่หมื่นพันเลยนะ
เป็นเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่
บวกสี่พันตามเลกาด
สิบห้าสิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบแปดเลย
สามสี่
ใช่
สี่
ยี่สิบหก
สองหนึ่งทวินได้
สี่สิบเอ็ด
ก็
สองใดใช่ไหม
สองได้
สี่
อ่ะ
อ่า
มิด
ห้าสิบเอ็ดเออนี่
สิบสาม
ว้าเช็คเช็คครับเช็คเออเช็คคือ
บอดบอด
ว้าว
เฮ้ย
ข้อหนูไม่ถึงสองหมื่นเนาะ
ถึงแท้
นี่นี่คีย์พลัง
สองหมื่นพอดีซักเซส
เออ
ตักเซน
บอยสี่พัน
สองหมื่น
เป็นสองสี่
สองสี่สูตรห้ามกันครับ
เฮ้ย มันเซฟทิ้งว่ะ
กูรู้สึกถึงไม่เสร็จก็ตาย
กว้างนี้เลือกใช่ป่ะใครก็เลือกอะไร
ว้ารอดด้วย
เอ้ยเดี๋ยวเท่าไหร่อ๋อ มันต้องให้หมื่นหนึ่ง
หมื่นพัน
จั่ว เก็บเด็กรอเลยดีกว่ากู
มือ
ไซใบ
สลีไป
สลีใบ
ตัวหนึ่ง
เล่นต่อเล่นต่อ
อันนี้เลือก
เรารู้สึกเราจะเลือกทายผิดเด็กนะฮะ ลืมไปว่าเป็นลิงก์มันก็ต้องนานอยู่แล้วนะครับ
ล็อกไม่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มันมัน มันมัน
ไม่ครบบวกไม่ไม่ครบสอง
จะเล่นอ่ะ
บวกพลัง
อยู่อีกเด็กนึง
เรื่องมึงเหอะ
ไม่ได้ล็อกเลย
เดี๋ยวหยิบแป๊บนึง
อ่ะ
อะไร
มันจะไม่ได้ล็อกด้วยใช่ป่ะถ้าจะไม่
สี่ใบตะกี้เช็คอะไรบ้าง
เห็นไอ้ที่มันบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ล็อกแต่มันจะได้
เกือบจะได้ใช้ G เบแปดแล้วนะฮะแต่มัน
คีย์บอร์ด
ตัวสอง
ไม่ได้เอามานะฮะ
คีและบอร์ด
เออ คีย์และบอร์ด
เกือบได้เห็น G เบแปดลิงก์แล้วนะครับ
เอามาอยู่อยู่อยู่ที่
ก็ไม่ได้ใส่ไหมล่ะ
ล็อกที่เรานั้นเรานั้นถ้า
ไม่สามารถล็อกสองใบ
ก็ก็ไม่ได้ล็อกหรอก
ก็ไม่ได้ล็อกแต่ได้ตัวสองไง
ใช่ ถ้าล็อกใช้ไฟล็อกไม่ครบได้ตรวจสอบ
แต่ต้องล็อกผมอีก
บังคับล็อก ล็อกเท่าที่ล็อกได้
ล็อกบอกแล้วปื้ม
เทคใครอ่ะ อ่า เทคของนั้นบังคับล็อกอาเทนี่
อืม
ปื้มเล่นไพ่แล้ว
อะไร
ทำไม
มันบังคับล็อก
ใคร
ยูนิเวิร์สน่ะ
ไม่ใช่เอออาเทนี่อาเทนี่คนนี้บังคับล็อก
มันบังคับล็อก ก็มันบอกให้ล็อกสองใบ
ก็บังคับล็อก
ก็บังคับล็อกไง
ไม่รู้ก็ตอนนั้นเล่นกับใคร เล่นกับพี่เจอบอกว่าล็อกสองใบ ถ้าล็อกไม่ได้ก็ไม่ต้องล็อก
ก็
ไม่ล็อกล็อกไม่ครบจะได้จัว
บังคับล็อกสองใบ
ก็พี่เจอเขาบอกผมเป็นนั้นอะ
บังคับล็อก มีใบเดียวก็ได้จัว
ผมไม่รู้พี่เจอเขาบอกผมมาเฮ้ย
ไม่ใช่ มันบังคับล็อก
มือกี่ใบนะ
สี่
ไม่งั้นมันจะได้จัวสองไงอ่ะ
Ultimate Strike
เออเรื่องมึง
อ่าเมื่อกี้ทิ้งคอสสไตล์ไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เออ เอาใหม่แล้วกัน
อ๋อ รีใหม่อั t ติเม t สไตล์ครับ
โอ้แย่แย่
ไม่กำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดี
โอเคโอเค กลายเป็นสเตรอสดราก้อนแห่ง
อันนี้ เมื่อเข้าสู่ช่องเวน
สตาร์เกตนะครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง van counter blast สอง van จะไม่ถูก rest
อืม
จะตีได้สามทีได้จะลบลงสอง
อ่าฮะ อ่าฮะ มีแพทเดียว
ไป
เอเนมันไม่ทำอะไรแล้วครับมันปล่อยแล้ว
จะตียัง
ครับ
เช็คมา
เออ อ่า จบกันแล้วนะครับ ลิงชนะนะฮะ เล่นกันนานจริง ๆ เลยนะฮะ อ่า ก็จบกันไปแล้วนะครับ ระหว่างเมเซียกับ
เมเซอากับ
กับบิ๊กแบรี่นะครับ
บิเจอรี่นะครับ ข้อเออคลิปนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดเยอะหน่อยก็ขออภัยด้วยครับเออมึนๆกันนิดหน่อย
อ่าไฟด้วยครับ อ่า แล้ว ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ